เดินทางก้าวมาสู่ปีที่2แล้วสำหรับเทศกาลที่ให้พื้นที่แก่ความหลากหลายทางเพศอย่างสร้างสรรค์ไ h a i l a n d International น LGBTQ i l m s n d TV Festival 2 0 2 5เพื่อนำเสนอพลังของภาพยนตร์ซีรีส์และศิลปะหลากหลายแขนงในฐานะเครื่องมือแห่งการสื่อสารการสร้างความเข้าใจและการเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างยั่งยืนภายใต้แนวคิดบ้านและความหมายของความรักที่พึ่งพาได้โดยในเทศกาลนี้บ้านไม่ได้หมายถึงแค่สิ่งปลูกสร้างแต่คือพื้นที่แห่งความรักความเข้าใจและการพึ่งพา อาศััยกนซึ่งเทศกาลจะจัดขึ้นระหว่างวันที่2ถึง7กันยายน2,568ณ t t u r Icon Hall ชั้น7ศูนย์การค้าไอคอนสยามครับยปีที่2แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากปีแรกนะครับก็ปีนี้ปีที่2ก็เจ้าอย่างมั่นคงแล้วก็ได้รับความร่วมมือมากมายนะครับก็ขอบพระคุณมากๆครับ ตอนนี้มันมีอะไรกับพันเนอร์พันเนอร์ที่ดีเสมอและบ้านหลับก็จะมีสมาชิกมากขึ้นใช่มครับเป็นบ้านที่อบอุ่นค่ะค่ะสำหรับปีนี้เป็นยังไงบ้างครับจะมีอะไรที่เติมเต็มกันบ้างก็เข้มข้นมากขึ้นแน่ๆนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้แน่นเลยครับ แล้วแต่2ถึง7นะครับกันยายนนี้ก็ถ้ามาแล้วก็อยากให้ได้รับอะไรกลับไปนะครับอย่างน้อยมาเจอกันปีละครั้งก็ยังดีคนในวงการเดียวกันนะครับมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับสตอรี่เทลลิ่งกันค่ะในคดีนี้น,นันจะมี้อะไรื่นบาตอ่นใจ ศิลปินต่างๆมาแน่นะครับก็ศิลปินทั้งในประเทศแล้วก็นอกต่างประเทศเนี่ยก็ไล์นับกันอยู่นะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเขาก็แน่นอนต้องเป็นภาพยนตร์ที่มาภาพยนตร์และซีรีส์ที่มาจากทุกๆประเทศทั่วโลกครับค่ะรเราร่วมจับมือกันรอบนี้โอเค่ะในส่วนของฟอรั่มนะคะครั้งนี้ก็จัดเต็เมเพราะว่าเราต้องการานำเอาตัว ตัว TILFF l t เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการ bidding world prime ใช่ไหมคะแล้วก็เราบอกแล้วว่าประเทศไทยมันต้องนำสนุดเท่าเทียมผ่านแล้วเนาะเนื้อหาฟอรั่มจัดเต็มนำไปสู่การเปิดประเทศแล้วก็ทำให้เป็นประเทศแรกของเอเชียด้วยต้องเป็นถังต้องเป็นถังค่ะครับต่อของแบรนด์ทิ้งก็มาใส่แว่นตามองในภาพอีโคนมิกอฮะใช่ก็ดูภาพกว้างแล้วก็ดูเจาะลึกในเรื่องของแบบเศรษฐกิจเนาะเรื่องวัฒนธรรมต่างๆใช่ไหมฮะก มีเซสชั่นอย่างที่คุยบนเวทีเมื่อสักครู่ไปแล้วก็คิดว่าแบบจริงๆดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้เพราะว่าเพราะว่าสนใจเรื่องความหลากหลายตรงนี้มากๆแล้วคิดว่าแบบความหลากหลายสร้างการเปลี่ยนแปลงของความคิดได้อันนี้เป็นสิ่งที่แบรนด์ติงเชื่อครับจะมีอะไรเสนอไหมครับส่วนของทางสมาคมก็จะมีผู้ประกอบการซีรีส์ต่างๆนะครับจะมาออกบูธเสนอผลงานของปีนี้แล้วก็ปีต่อไปนะครับเพื่อให้ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยก็ดีแฟนคลับได้มาสัมผัสและได้มาพูดคุยกันแล้วก็จะมีคิวของนักแสดงศิลปินที่เล่นซีรีส์มาเพิ่มงานนี้ด้วยครับก็จะเป็นกิจกรรมบนเวทีสตาร์หรือตอบหรือตรงหน้าผู้ชมท่ามกลางแนะครับแฟนคลับเตรียมเลยแฟนคลับเตรียมเลยแฟนคลับเตรียมเลยนะคะเพียงแค่ drag ไปไงคะแบ drag drag one ขอร่วมด้วยนะคะเป็นส่วนหนึ่งแล้วนะได้ได้ได้จะบอกว่าจริงๆตั้งแต่เต้ ตัวนี lane, rise, kind of i, mm. i, Cola, ้ก็มาอยู่แล้เป็นของขวัญยิ่ใหญ่มากของประมูลที่บ้านเราแล้วก็ประสมเติกสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้มันอยู่ในหลายๆสื่อแล้วก็อยู่ในภาพยนตร์แล้วก็มีทวีเยอะมากแล้ก็งานอันนี้คนจะได้เห็นเลยทั้งว่าเอ๊ะทั้งอ็อกหนังเรื่ักครั้งหนึ่งแต้วก็ทำอย่างใดที่มันวนจนจบอะไรอย่างเงี้ยใช่ที่ไม่ต้องดัคทีมี่มาบันเทิงก็ได้มาบันเทิงก็ได้ค่ะค่ะครับผมค่ะมันเล่นได้สำหรับคุบานนะครับคุบานเชื่อว่าภาพยนตร์เนี่ย เป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่ทุกคนควรจะมาเสกมามาเอามาเอาเรื่องราวเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณทั้งหมดแล้วก็ปีนี้คุบันก็มีโอกาสได้มาออกแบบถ้วยรางวัลเนาะให้กับ g i l f ใช่เิธีการของเราพิธการของเรา A home for every heart ค่ะไปจานาหากันดีครับก็จริงๆต้องบอกว่าในปีนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่ามิติใหม่แล้วก็เป็นครั้งแรกของประเทศไทยครับที่มีการนําผู้ประกอบการจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยในการซื้อขายคอนเทนต์ในประเทศไทยซึ่งปกติเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเราอุตสาหกทรมให้กันอยู่แล้วแต่ครั้งนี้เปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็น BL หรือ GL เนี่ยทำการซื้อขายคอนเทนต์ในประเทศไทยเลยซึ่งอันนี้ผมว่ามูลค่าในทางการตลาดก็จะสูงขึ้นด้วยตามนี้เป็นวายหรือว่าวงการวายสปิรูตเนี่ยมันเป็นติ๊กเกเจอร์หรือว่าเป็นซอวน์พาวเวอร์เราจะกระตุ้นยังไงให้มันแบบปังขึ้นมา เรจาจะกระตุ้นยังไงครับเราจะกระตุ้นยังไงคืออย่างที้จริงๆต้องบอกว่าจริงแล้วคอนเทนต์วายไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น B l หรือ G l อตอนนี้นของประเทศไทยผมว่าเป็นที่ยอมรับในตลาดมากกว่าสมวคนอยู่แล้วเพราะว่ามีความหลากหลายมากๆ <S <S แต่ถามว่าจะกระตนนุ้นเงเนี่ยผมว่าอาจจะมีเนื้อหาที่แปลกใหม่หรือว่าเราเปิดโอกาสกับผู้ประกอบการมากขึ้นในการที่จะพาเขาเนี่ยออกตลาดต่างประเทศมีการเขาเรียกว่า create content ใหม่ๆมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมว่าน่าจะมีโอกาสมากตอนนี้ประเทศไทย ผมว่าแซบอยู่แล้วครับดีอยู่แล้วใช่อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์พร้อมอยากเติมอะไรเพิ่มคะค่ะก็ชวนมาชวนมาเทศกาลเราชวนมาเทศกาลเราเยอะๆนะครับแล้วก็ปีนี้ก็พิเศษอยู่แล้วนะครับเป็นปีที่เป็นปีที่2แต่ว่าเราคิดว่าการเติบโตของเราตั้งแต่การเรียนรู้ของเราตั้งแต่ปีแรกอ่ะเราทําให้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนได้รับ ประโยชน์สิทธิประโยชน์ที่ประเทศไทยที่พร้อม,ท,อมที่จะให้ผู้คุณเนี่ยอย่างเต็มที่ครับผมจนบจับแ,แ,แ,แน่นอน